สวัสดีค่ะ Hello, hello.
สวัสดีค่ะ ฮัลโหลฮัลโหล
พี่แต้มนะคะ และนี่ก็คือ
Sarah.
เซรานะคะ เราสองคนนะคะ มีช่อง YouTube ช่องใหม่นะคะ ที่ชื่อว่า Thaiglish in Law <laughs> คือว่าพี่แต้มเนี่ยนะคะ
In-law.
ก็เป็น Mother in law นะคะ แล้วซาร่าก็เป็น Daughter in law วันนี้เราก็เลยจะเริ่มต้นคำศัพท์ภาษาอังกฤษที่เกี่ยวกับคำว่า in law นะคะ เราไปดูกันเลยว่าเราใช้ in law อย่างไรค่ะ โอเค ไปเลยค่ะ
Let's begin.
โอเค โอเค วันนี้เราเริ่มต้นด้วยคำว่า in law เนี่ยนะคะ เพราะว่าเราเนี่ยเป็น mother in law แล้วก็ daughter in law นะคะคือว่าช่องของเราเนี่ยนะคะ
Mm.
Thaiglish in Law เนี่ยนะคะ จะเป็นช่องที่พูดคุยเกี่ยวกับภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาไทยนะคะ คือว่าพี่แต๋มเป็นคนไทย ซาร่าเป็นคนอเมริกันนะคะ เราก็จะพูดภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาไทยนะคะปนกันไปนะคะ เป็นการเรียนรู้ทั้งภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาไทยนะคะ โอเค เราเริ่มต้นกันที่คำว่า in law นะคะคำว่า in law นี่ก็มีหลายอย่าง ซาร่าเนี่ยรู้ภาษาไทยบ้างนะคะ
Mm.
เล็กๆน้อยๆซาร่าก็กำลังเรียน <laughs> ซาร่ากำลังเรียนภาษาไทยอยู่
Mm. <laughs>
ตอนนี้ก็เก่งแล้วเหมือนกันนะคะ ก็พูดได้หลายคำนะคะ
Mm.
แต่ว่าในขณะที่เราทำช่องเนี่ยซาร่าก็จะได้เรียนรู้ภาษาไทยไปเรื่อยๆด้วยเนาะโอเค แล้วก็ท่านผู้ชมน้องๆทั้งหลายก็จะได้เรียนรู้ภาษาอังกฤษไปด้วยกันเลยนะคะ โอเค เราก็มาเริ่มต้นที่คำว่า in law in law
In-law. So today we're going to talk about the word in-law.
โอเค just today in law โอเคคำว่า in law นะคะ ก็คือเป็นคำที่ใช้มันก็มีหลายอย่างนะ law law แปลว่ากฎหมายนั่น
Mm.
อันนี้เราไม่ได้พูดถึงคำว่า law ที่แปลว่ากฎหมายนะ เราพูดถึงคำว่า in law ที่มันเป็น relationship ใช่ไหม
Mm.
Is that relationship?
Relationship, yep.
โอเค เราพูดถึง
Mm-hmm.
in law ที่มันเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของคนนะคะ ที่มาเป็น in law กัน และพี่แต้มเนี่ยเป็น mother in law ของซาร่าพี่แต้มเป็นแม่สามีของซาร่าก็คือ
Mm.
mother in law ส่วนซาร่า you เป็น daughter
Daughter-in-law.
เป็น you know daughter in law
ลูก
ลูก
สะใภ้
ลูกสะใภ้
สะใภ้
ลูกสะใภ้ <laughs> Yeah, very close. ซาร่าก็เป็นลูกสะใภ้ของพี่แตมเป็น daughter in law นะคะ
Mm.
และเวลาที่เราสองคนรวมกัน mother in law กับ daughter in law เอามารวมกันก็จะกลายเป็น in laws มี
In law.
S Is that right? We
Mm-hmm.
add s นะคะก็เป็น
Yes.
in laws ก็คือ โอ้คู่เนี่ยเขาเป็นแม่ผัวลูกสะใภ้กันอ๋อแม่ผัวลูกสะใภ้ <laughs> คือว่าภาษา
Mm.
in like more official
Oh, okay.
we call แม่สามี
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 Mm.
and ลูกสะใภ้
ลูกสะใภ้
But for like in the country,
Mm.
like
Not in the
not in the city, like more like no official thing,
city or casual
casual, yeah,
talking.
like
Mm.
in the country
Mm.
ในชนบทนะหมายถึงคนชนบทหรือคน
Mm. Mm-hmm.
ชาวบ้านเนาะ
Mm.
ชาวบ้าน that mean like in the country or like,
ชาวบ้าน
yeah,
Mm.
we call แม่ผัว ลูกสะใภ้แม่ผัว ลูกสะใภ้ More official, we call แม่สามี and ลูกสะใภ้
Mm.
Yeah,
Okay. Okay.
okay.
แม่ผัว
ผัว แม่ผัว ลูกสะใภ้เวลาพูดถึงแม่ผัวเนี่ยมันดูแบบว่า แม่ผัวลูกสะใภ้เนี่ยในภาษาไทยเนี่ย
Mm.
ในไทยแลนด์เนี่ยนะ
Mm.
They more like they don't get along.
Oh, okay.
แม่ผัวลูกสะใภ้ look more like enemy. <laughs>
Okay. Like competing, like feuding almost.
Competing, competing, yeah.
Yeah.
เอาชนะ เอาชนะค้าคานซึ่งกันและกัน แย่งความรักจากลูกชายอะไรอย่างเงี้ย like fight for love
From the sun.
from the son, and you fight for love for your husband,
Can you imagine? <laughs>
but your husband is my son,
Yes, yes.
so they normally like fight for love.
Right. It's kind of known to be a little contentious.
<laughs> What you call
Contentious, like
contentious
argument.
or argument, like ทะเลาะ
Yeah, like ทะเลาะ
ทะเลาะทะเลาะ
ทะเลาะ
Yeah, <laughs> something like that.
Mm.
Okay, but when you say แม่สามี and ลูกสะใภ้ it's more soft, like softer, <laughs> like ดูเบาลงหน่อยอะไรเงี้ยนะใช่ไหมคะ
Okay. Okay.
<laughs> ไม่รู้เหมือนกันว่าใช่หรือเปล่า แต่แม่ผัวและลูกสะใภ้คนนี้ we love each other,
Yes, we do.
<laughs> so เราก็เป็นอะไรที่เหมือนกับรักกันดีเนาะพี่แต๋มก็เห็นซาร่าเหมือนเป็นลูกสาวพี่แต๋มเองแหละ
Mm.
แต่ but just want to know what we use for in-law, what else, like daughter-in-law,
In law, yeah, so
son-in-law?
She's my mother-in-law since I married her son.
Mother in law. Yeah.
And then I have my father-in-law, who's
My husband
her husband.
<laughs> สามีพี่แต๋มก็เป็นfather in law ของแซร่า
<laughs> Father-in-law. Yes. And then your younger son is my brother-in-law.
ลูกชายคนเล็กของพี่แต้มน้องของสามีแซร่า
<laughs>
<laughs> ก็เป็น brother in law
Brother-in-law.
ถ้าพี่แต้ม if I have a daughter,
Yes.
so my daughter you will be your sister in law
Sister-in-law. Yes.
ก็คือนี่ก็คือความสัมพันธ์ในครอบครัวนะคะ เมื่อสองครอบครัว
Mm.
มารวมกันเนาะโดยการจดทะเบียนเนาะก็จะเป็น in law whatever นะแล้วก็เติมคำว่า in law ลงไป คือว่าเป็น daughter in law <laughs> ก็คือลูกสะใภ้
Mm.
เป็นson in law ก็คือเป็นลูกเขย
Mm. ลูกเขย
เช่น your husband, my son, will be your mother's son's in law, son in law
Yes. Oh, okay.
เข้าใจไหม
ไม่เข้าใจ
ไม่เข้าใจ คือว่า your husband
Yes.
คือลูกชายพี่แต๋มเนี่ยนะ
Mm. Mm.
will be your mother's son in law
Oh, yes. เข้าใจ
เข้าใจเข้าใจ <laughs> คือว่า
<laughs> It took a minute.
ลูกชายของพี่แต้มก็จะเป็นลูกเขยของแม่ซาร่าเป็นลูกเขยของพ่อแซร่า
Mm. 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 Mm-hmm.
ในขณะที่ซาร่าเป็นลูกสะใภ้ของพี่แต้มเป็น daughter in law ของพี่แต้ม
Mm.
ลูกชายของพี่แต้มก็เป็น son in law ของพ่อและแม่ซาร่า
Mm. Yes.
You understand what I said?
Yes. Yes. So my parents, my mother and my father.
อ่าฮะ อ่าฮะ
So my husband
อ่าฮะ
is their son-in-law.
โอเค
Yes.
ก็คือที่ซาร่าพูดก็คือว่า
Mm.
ลูกชายของพี่แต้ม
Mm.
ซึ่งเป็นสามีของซาร่าก็คือลูกเขยหรือเป็น son in law ของพ่อและแม่ซาร่า
Mm-hmm.
ไม่รู้ว่าวันนี้พี่แต้มกับซาร่าทำให้ <laughs> น้องๆ หรือท่านผู้ชม งงมากขึ้นไปอีกหรือเปล่านะคะ พยายามที่จะอธิบายให้เข้าใจ Just wonder if they understood what <laughs> we try to tell.
Mm. I'm not sure. <laughs> I
<laughs> Okay.
it took me twice. It took me two times and then I เข้าใจ
เข้าใจ Now พี่แต๋มจะถามซาร่าว่า
Mm.
ที่เมืองไทยเนี่ย คนไทยเนี่ยบางทีmost of the time
Mm.
แม่ผัวกับลูกสะใภ้หรือแม่สามีกับลูกสะใภ้เนี่ยนะ
Mm.
don't get along
Mm.
คือว่าแม่ผัวกับลูกสะใภ้หรือแม่สามีกับลูกสะใภ้ปกติเขาก็จะ เข้ากันไม่ค่อยได้
Mm.
ก็แบบต่างคนต่างเหมือนหึงลูกชายเนาะหึง is just like jealous.
หึง
Yeah, just like jealous
Mm, yeah, that's a good jealous is a good way to say or
something. So
competing kind of. Mm.
So just want to know if it's the same in America, like แม่ผัวลูกสะใภ้
Yeah, yeah, there's definitely a stereotype.
เอ อ
So it's not especially like mother-in-law
อืมอืม
and daughter-in-law
อืม
sometimes.
Sometimes.
And then with like a father-in-law and maybe a son-in-law, like that relationship.
อือฮึ Oh, really?
Yeah, sometimes.
Oh, really? Because normally in Thailand เมืองไทยของเราเนี่ยนะ
Yeah, so
in Thailand
mm, mm-hmm.
just talk about mother-in-law and daughter-in-law. We don't
Oh, really?
talk about father-in-law and son-in-law.
Oh.
They normally they get along.
Yeah, I think it's sometimes like, especially if you have like one daughter or like your first daughter, like sometimes the father,
<laughs> Oh, just like you, you're the only daughter.
yeah, yeah, so the father-in-law can be a little like protective at first, protective, yeah.
Oh, okay, yeah, like ปกป้องปกป้อง protective, like ปกป้อง
Mm, yeah.
but no, not like jealous.
No, no.
Yeah.
And usually it works out, but maybe a little bit at the beginning. And then
พ่อสามีกับ
mm,
ลูกเขยอ่ะส่วนใหญ่แล้วอ่ะ most of the time they don't jealous. They are not jealous.
no, no. That's more like mother-in-law and daughter-in-law.
เหมาะ อ่าฮะอ่าฮะ yeah ไม่เหมือนแม่ผัวลูกสะใภ้
<laughs> That's where the word
<laughs> Yeah.
monster-in-law comes from.
<laughs> Oh, yeah.
<laughs> In a lot of like movies and like
Uh-huh. Oh, instead of mother-in-law, they call monster-in-law.
yeah, monster-in-law. Yeah.
That's so cruel.
It's so bad.
<laughs> โหดร้าย
<laughs> There's a movie. I think there's a movie called Monster-in-Law.
Oh, really? Oh,
Yeah.
that mean mother-in-law.
Yes.
Oh, wow.
Yeah.
So
<laughs>
ซาร่าบอกว่าที่อเมริกาเนี่ยแทนที่จะเรียก mother in law ก็เรียกเป็น monster in law monster in law monster ก็คือสัตว์ประหลาด สัตว์ประหลาด
Sapala
สัตว์ประหลาด
monster?
Monster,
Scary.
scary thing
Scary mother-in-law.
น่ากลัว
Monster-in-law.
<laughs>
<laughs> Which is not how we are. <laughs> But it is a little bit of a stereotype.
No, we love each other. Okay,
<laughs>
so ก็แปลว่ามันเป็นอะไรที่เหมือนกันไปหมดทั่วโลกนะ
Mm,
พี่ตับว่าเนาะเพราะว่าซาร่าก็บอกว่าที่อเมริกา they still call mother-in-law, sometimes they call monster-in-law.
mm, mm. <laughs>
That means they probably just like Thai, yeah. So everywhere in the world.
Yeah. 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 And I mean, it just depends. Like, I think now maybe it's getting more like mother-in-law, daughter-in-law will be like friends and things like that.
Mm-hmm. Or
Yeah. But
more, I mean, get
Get
Get along better.
More. Yeah, I think so.
Yeah.
Yeah, I think so. But <laughs>
Okay, yeah, okay. But still <laughs> have something
mm.
in their mind, something like that.
Yeah, a little bit maybe.
But we don't have that at all.
No, we do not. We do not.
<laughs> We don't have that at all. สำหรับพี่แต๋มซาร่า just like my daughter.
Yeah, I actually don't really call her mother-in-law. I call her like mama-in-law or mommy-in-law. It's more like casual, like cute to say that to each other.
Oh, one more thing. อีกอย่างหนึ่ง ฝรั่งเนี่ยนะคะ เวลาที่อ่ะสมมติว่าซาร่าเป็นลูกสะใภ้พี่แต๋มใช่ไหม แต่งงานกับลูกชายพี่แต๋มเข้ามาใช่ไหม ปกติแล้วเนี่ย normally
Mm.
you will call me just name, right?
Oh, okay. Like I would just call it
They normally I mean not normally, usually when like somebody is marry a son and then they will call or a mother of the son, I mean a mother of her husband or a father of her husband, like
yeah, by their first name.
yeah.
Yeah.
ก็จะเรียกชื่อ
Mm-hmm. Yeah.
first name อะชื่ออะนะคะเขาก็เช่นถ้าปกติแล้วเนี่ยถ้าไม่ใช่พี่แต้มนะ
Yeah. Right.
<laughs> ซาร่าทั่วๆไปเนี่ย ลูกสะใภ้ที่แต่งเข้ามาเนี่ยเขาก็จะเรียกแม่สามีหรือพ่อสามีเรียกชื่อเฉยๆ เช่นพี่แต้มใช่ไหมเขาก็จะเรียกแต้มแต้ม toy <laughs> something like that, right?
That would be strange. Yeah. I don't know.
<laughs> Something like that. แต่พี่แต้มไม่ได้ไม่ได้ you แต่งงานมาเป็นลูก
Mm, no.
แต่งงานมาแล้ว you ต้องมาเป็นลูก I ซาร่าก็เลยเรียกพี่แต้มว่า
Mm.
mama
Yeah, mama, dad, dada, <laughs> daddy.
mommy mom <laughs> whatever อะไรก็แล้วแต่ที่ลูกชายของพี่แต้มเรียกพี่แต้มนะคะแล้วก็เหตุการณ์ก็จะเป็นประมาณนี้
<laughs> Mm, mm,
<laughs> ก็คือว่านั่นแหละ ถ้าสมมติว่าปกติทั่วไปเนี่ย
mm,
ฝรั่งเนี่ย ไม่ว่าจะอายุมากอายุ they don't care how old you are or
mm. No.
they just call if they like know each other or get close, like สนิทเข้ามาสนิทสนมกัน
Right, right.
they will call just first name
Yes.
or nickname or whatever.
Yeah, first name, nickname. Sometimes they'll say like Mrs. Or Mr. with the last name.
Mrs. or Mr., that more official.
Yeah, sometimes people just do that throughout, but it just depends like how close you are, maybe.
Okay, but for sure they don't call mom or mommy
Not really.
or father.
No, not as much. Not as much.
Yeah. Just us, just us.
Yeah. <laughs>
โอเค พี่ต๋ำคิดว่านะ วันนี้นะ พี่ต๋ำก็พยายามที่จะอธิบายให้น้องๆ ให้ท่านผู้ชมเข้าใจเนาะเกี่ยวกับคำว่า in law นะแต่ก็ไม่รู้ว่าอธิบายไปแล้วเนี่ยนะ
อืม
จะทำให้สับสนมากขึ้นหรือเปล่านะ แล้วก็ถ้าน้องๆ หรือว่าท่านผู้ชมมีอะไรที่สงสัยไม่เข้าใจนะคะ ก็ make comment เอาไว้ข้างล่าง อยากจะให้เราคุยเกี่ยวกับเรื่องอะไร หรือว่าอธิบายคำอะไรนะคะ ที่ใช้ในชีวิตประจำวัน หรือว่าจะไปใช้ที่ไหนก็แล้วแต่นะ ก็เขียนคอมเมนต์เอาไว้ข้างล่างนะคะ แล้วเราก็จะได้เอามาพูดคุยกันในรายการของเราครั้งต่อไปนะ วันนี้มีอะไรอีกไหมที่เกี่ยวกับ in law? What else about in law you think?
Hmm. I'm trying to think. Oh, kind of did I don't remember if we talked about this, but like if you're talking about like your mother-in-law and your father-in-law,
อือฮึ
you can just say my in-laws.
โอเค
Like
คือว่าถ้าสมมติว่าซาร่าบอกว่าถ้าเราจะพูดถึงอ๋อพ่อสามีแม่สามีของเรา เราก็ไม่ต้องแบบว่า โอ้ mother in law and father in law ไม่เราก็รวมคำไปเลย
mm, mm-hmm,
โอ้ my in laws
mm,
มี s have to have s ก็คือสองคนนี้แหละ
mm-hmm,
ทั้งพ่อสามีทั้งแม่สามีเนี่ย เราไม่ต้องพูดซ้ำให้มันยาวๆ แล้วก็บอก โอเค Oh, today I'm going to see my in-laws.
mm-hmm. Yes. With the S.
Yes, yeah, with the S หรือถ้าพี่แต๋มจะไปสมมติว่าพี่แต๋มมีลูกชายสองคน
Yeah.
พี่แต๋มก็มีลูกสะใภ้สองคนสมมติว่าพี่แต๋มจะไปหาลูกสะใภ้สองคน พี่แต๋มก็จะบอกว่า โอ้ today I'm going to see my in-laws ก็ได้นะคะ
Mm-hmm.
ในขณะเดียวกัน ถ้าคนที่มีลูกสาวใช่ป่ะ แล้วก็มีลูกเขย แล้วมีลูกเขยกี่คนก็แล้วแต่จะไปหาลูกเขยหลาย ๆ คนเราก็ไม่ต้องมานั่งบอกว่าทีละคนทีละคนเนาะ เราก็บอกว่า we are going to see in-laws, my in-laws เติม
Mm-hmm. Mm-hmm.
s นะคะ ก็ประมาณนี้เนาะ
Mm, yep. Yep.
ไม่รู้ว่าขาดตกบกพร่องอะไรอีกเกี่ยวกับคำว่า in law นะคะ ตอนนี้นึกได้เท่านี้เนาะ แล้วก็อ๋อมันมีอีกคำหนึ่งนะไม่เกี่ยวกับ in law. This one is not about in law, but
Mm.
when we have, like, when we adopt,
Oh.
like adopt a daughter,
Oh, okay.
what you call that?
Adoption? Like,
Yeah, but what you call for the daughter that I adopt? Just like พี่แต๋มเนี่ยมีลูกสาวนะคะ
mm,
ที่เป็นลูกของเพื่อน แล้วพี่แต๋มก็รักเขาแล้วพี่แต๋มก็เรียกเขาว่าลูกสาวเขาก็เรียกพี่แต๋มว่าคุณแม่
you just call daughter.
Just daughter, yeah, like goddaughter maybe.
Yeah, yeah. Usually that's more like official. Like you'd have to do
Yeah, I mean when
like the parents would like name someone a godmother or a goddaughter.
yeah, because if
Yeah.
If somebody asks, "Oh, who is this?"
Mm-hmm.
มีบางคนถามพี่แตมอ้าวลูกคือลูกบุญธรรมเนี่ย
Mm.
ถามอ่ะพี่แตมไปกับลูกสาวพี่แตมซึ่งเป็นลูกบุญธรรมเนี่ยนะคะ
Mm.
คนก็จะถาม "Oh, who is this?" นี่คือใครอย่างเงี้ยถ้าพี่แตมบอกว่า "Oh, she's my daughter," everybody ทุกคนก็จะคิดว่าโอ้คือลูกสาวที่พี่แตมคลอดออกมา
Mm. Mm.
like I
Yeah, like you had her.
live yeah, but how should I tell people that she's my like goddaughter, more like goddaughter, what you call that?
<laughs> Yeah. Mm. Yeah, I don't know if there's really a word for that. I mean, you just say like daughter, and then you could explain like, oh, well,
So
she's part of the family, but not, blood related, kind of, you know.
yeah, but I mean, if you have like a specific word,
Yeah. Mm.
like can I just say goddaughter?
I don't.
You understand that?
Yeah, that would probably be the closest way to explain it.
Yeah, like godfather, godmother, goddaughter.
Yeah. Yeah.
เอาเป็นว่าพี่แตมก็จะได้ไม่ต้องที่สมมติว่าพี่แตมไปกับลูกบุญธรรมของพี่แตมซึ่งเป็นลูกของเพื่อนแล้วเราก็รักเขาเหมือนลูกเขาก็เคารพเราเหมือนแม่เนี่ยนะก็คือเป็นแม่บุญธรรมกับลูกบุญธรรมเนาะเวลาที่เราไปเจอคนหรือเจอเพื่อนแล้วก็ถามว่านี่คือใครนะพี่แตมก็จะบอกเขาว่า
Mm.
"She's my goddaughter," because I don't want to just like explain, oh, blah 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 blah, it's too much.
She's not my actual daughter. <laughs> Yeah.
<laughs> So พี่แตม
If you don't know the history of it.
Yeah, so I think goddaughter should be fine.
Yeah. I think yeah, that would be fine. They would know what you mean.
Yeah, so everybody, yeah,
You know, like your
at least
family friends usually.
it's not come from your <laughs> body, something like that.
<laughs> Yeah. They'd be like, "Oh, you had another child? <laughs> I didn't know."
<laughs> Oh, actually, you did ask me when the I mean, at the beginning when we know each other,
Hmm. Oh.
when you come with Victor
Uh-huh.
and we talk about my daughter, and she said, "Oh, you have another daughter?
Oh, yes.
I didn't know that." พี่เต๋าก็พูดถึงอ๋อลูกสาวอย่างนั้นอย่างนี้ซาร่าถาม
Yeah.
"Oh, I don't even know." ซาร่าบอกว่าซาร่าไม่เคยรู้เลยว่าพี่แต๋มมีลูกสาวรู้แต่ว่ามีลูกชายสองคน
<laughs> I was so confused.
<laughs> So พี่แต๋มว่า "Oh, she's like goddaughter." Then
Yeah.
you understood at that time.
Yes. Yes.
Okay,
I was like, okay, they're not actually
alright. <laughs> It's not come from my tummy.
related. <laughs> Yeah.
<laughs> โอเค วันนี้นะคะพี่แต๋มคิดว่านะคำว่า in law เนี่ย ก็คงจะเป็นอะไรที่ทำให้น้องๆ แล้วก็ท่านผู้ชมนะเข้าใจบ้างไม่มากก็น้อยนะคะ อย่างที่พี่แต๋มบอกนะคะ อยากจะให้พี่แต๋มกับซาร่าคุยถึงเรื่องอะไรหรือว่าอธิบายถึงคำอะไรหรือว่าคำที่อยากจะเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันเนี่ยถ้าเป็นคำเนี่ยจะใช้ในภาษาอังกฤษว่าอะไรอะไรประมาณนี้นะคะ ถามเข้ามาได้นะคะ แล้วเดี๋ยวพี่แต๋มกับซาร่านะก็จะมา Thaiglish
In law.
in law <laughs> ให้ฟังนะคะ โอเค วันนี้พี่แตมแล้วก็ซาร่านะคะ ก็คงจะต้องลาน้องๆ แล้วก็ท่านผู้ชมทั้งหลายไปก่อนนะคะ ก็ขอให้ทุกๆคนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงปลอดโรคปลอดภัยนะคะ แล้วก็ตอนนี้โควิดกำลังระบาดใช่ไหม ก็ขอให้ทุกคนห่างไกลจากโควิดค่ะ พี่แต้มแล้วก็ซาร่าลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่เมื่อชาติต้องการค่ะ บ๊ายบายค่ะ
Bye bye.
อย่าลืมนะคะ ช่วยกันกดติดตาม กดติดตาม
Subscribe.
กดไลค์
ชอบ
<laughs> กดแชร์ แชร์ แบ่งปัน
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 ยามเช้า
ช่วยกัน
เรืองรอง
กด subscribe กดไลค์กดแชร์นะคะ
รุ่งฟ้า ในแววตา งดงามประกาย
In law.
ดูสดใส อ่อนโยนจริงใจ อ่อนไหว